ครับสวัสดีพี่น้องปอปายทุกผู้ทุกคนนะครับพอกับโควิดสะอาดคือเก่านะครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงเช้าเมื่อวันพุธที่ 13 ธันวาคม 2566 นะครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็ยังมีอากาศเย็น กับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมบ้านเฮาอยู่นะครับสำหรับเช้านี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ 20.2 องศาเซลเซียสนะครับ ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญครับ 21.7 แล้วก็มุกดาหารนะครับ 21.9 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับวันนี้ต่อการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็น ยังปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับให้ในช่วงนี้บ้านเฮาก็จะมีอากาศเย็นแต่เย็นบ่หลายแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีท้องฟ้าโปร่งอยู่นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีอากาศเย็นและก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อนี้ครับจนถึงวันที่ 16 นะครับบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิคงที่นะครับจนแต่จะมีอุณหภูมิคงที่ครับแต่อุณหภูมิก็จะเย็นได้บ่หลายนะครับในมื้อวันที่ 17 เป็นต้นไปนะครับบ้านเฮาจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะครับในบ้านเฮาในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับจะมีลมแห้งนะครับแล้วก็มีอุณหภูมิลดลง ในเมื่อวันที่ 20 ถึง 21 นะครับบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิลดลงอย่างหลวงหลายนะครับถัดจากนั้นนะครับบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นนะครับจนฮอดวันที่ 24 นะครับจังใดพ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวังตัวไว้ในมื้อวันที่ 17 เป็นต้นไปนะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน